พลตรีโอสถ ภาวิไล กรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาเปิดเผยว่า ประเทศไทยมีนักกีฬาพิการที่มีความสามารถเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนมาหลายสมัย แต่หลังการแข่งขันอาเซียนพาราเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชา และเอเชียนพาราเกมที่ประเทศจีน กีฬาบางชนิดไม่ได้เหรียญตามเป้า ส่งผลให้การแข่งขันของไทยตกมาเป็นที่ 2 ซึ่งไม่ใช่สถิติเราตกต่ำลง แต่เนื่องจากคนพิการจะสวนทางกับคนปกติ บ้านเราการแพทย์เจริญขึ้น วิทยาศาสตร์การกีฬาดีขึ้น ความพิการและคนพิการน้อยลง ทำให้มีนักกีฬาคนพิการน้อยลงตามไปด้วย คนพิการสมัยนี้ส่วนใหญ่พิการจากอุบัติเหตุหรือโรงงานมากกว่า ต่อไปประเทศไทยอาจจะสู้กัมพูชาหรือพม่าไม่ได้ เพราะคนพิการของเราเริ่มน้อยลง แต่เขายังมีอยู่ ดังนั้นตัวเลือกเขามากกว่า ความพิการก็มีมากกว่า และผลการแข่งขันกีฬาคนพิการก็ย่อมสูงกว่าประเทศไทย
จากที่เราได้ส่งนักกีฬาเราไปแข่งขันก็ปีที่แล้วเนี่ย2เกมด้วยกัน อันแรกเลยก็คืออาเซียนพาราเกมที่กัมพูชา ของคนปกติก็จะเป็นซีเกมนะครับที่กัมพูชา แล้วก็ไปที่จีนก็เป็นเอเชียนเกม เกมเหล่านี้เนี่ยมีบางชนิดกีฬาที่ทางเจ้าภาพเขา sanction ก็คือว่าให้รับรองเป็นสถิติที่จะเอาไปใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกที่จะมีในปีนี้กับพาราลิมปิกนะทั้งคนพิการเนี่ยเป็นพาราลิมปิก แต่ยังไงก็ตามนะครับเหรียญเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนากีฬา ถ้าได้เหรียญเยอะก็หมายถึงว่ากีฬาของประเทศเราเนี่ยได้พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแต่ว่ากีฬาอะไรที่ยังไม่ได้เหรียญนั่นหมายถึงว่ามาตรฐานเราอาจจะยังไม่ถึงเขาก็จะต้องมีการพัฒนากันต่อไป
ส่วนปัญหาของนักกีฬาคนพิการคือหลักสูตรสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นนักกีฬาด้วยเวลาเรียนไม่เท่ากับนักเรียนปกติ เพราะต้องใช้เวลาไปกับการฝึกซ้อมและการแข่งขันทำให้ผู้ปกครองมักจะนำเด็กออกจากระบบการเป็นนักกีฬา เพราะมองไม่เห็นอนาคตว่าลูกหลานจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกปัญหาหนึ่งก็คือการพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ ทั้งกีฬาปกติและกีฬาคนพิการ ซึ่งแนวทางในการพัฒนานักกีฬาให้สู่ความเป็นเลิศ คือสมาคมกีฬา ต้องมีการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาให้ได้มาตรฐาน ทั้งในภูมิภาคอาเซียนและระดับโลก การแข่งขันพาราลิมปิกครั้งล่าสุด ไทยได้เหรียญจากพาราลิมปิกมากกว่าโอลิมปิก ทั้งนี้เหรียญเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการกีฬา ถ้าได้เหรียญเยอะก็หมายความว่ากีฬาของประเทศเราได้พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นั่นหมายความว่ากีฬาชนิดไหนที่ยังไม่ได้เหรียญอาจหมายถึงมาตรฐานของเรายังไม่ถึงเกณฑ์
ผมอยู่ที่กรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา เรามีงานอยู่2งานที่สำคัญคืองานหลักสูตรสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นนักกีฬา และอีกอันหนึ่งก็คือการพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศ เราจะพูดทั้งคนปกติและคนพิการอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับว่าแนวทางในการที่เราจะพัฒนานักกีฬาของเรา ให้ไปสู่ความเป็นเลิศเนี่ยมันควรจะทำอย่างไร สมาคมที่มาตรฐานยังไม่ถึงที่จะได้เหรียญเนี่ยก็จะได้เอาไปเป็นแนวปฏิบัติเพื่อจะได้ทำให้กีฬาชนิดนั้นๆได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อได้รับเหรียญกับเขาบ้าง ทีนี้ปัญหาของนักกีฬาเนี่ยหลักสูตรสำหรับนักกีฬาพวกเราก็เลยมีการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทำอย่างไรถึงจะทำให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นนักกีฬาไม่ออกไปจากระบบการเป็นนักกีฬาหรือเล่นกีฬาต่อไปไม่ต้องออกก็สามารถที่จะเรียนจนกระทั่งจบปริญญาตรีได้จบปริญญาโทได้เนี่ยโดยจะมีการเทียบหน่วยกิตของวิชาเลือกต่างๆเอาหน่วยกิตที่ไปเล่นกีฬาเนี่ยเอาไปเสริมอะไรได้ไหมที่อยู่ในหลักสูตรของสพท.เองอยู่ในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยอันนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ
อย่างไรก็ตาม โอลิมปิกเกม 2024 และพาราลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสในปลายปีนี้ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทย ร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาไทย คว้าเหรียญมาเป็นของขวัญให้กับประชาชนชาวไทย เพราะกีฬาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยมีความสุข เฉลียวอินยิ้ม สวท.สุพรรณบุรี รายงานค่ะ